พยากรณ์อากาศประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568
ภาพรวมสภาพอากาศวันอาทิตย์นี้ ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับอาจมีร่องมรสุมพาดผ่าน ส่งผลให้ทั่วทุกภาคของประเทศมีเมฆเป็นส่วนมาก และมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงบ่ายถึงค่ำ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ทั่วประเทศจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนักในช่วงกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31 องศาเซลเซียส และต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส โอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงกลางวันมีสูงถึง 75%ส่วนในเวลากลางคืน สภาพอากาศจะมีเมฆมาก โอกาสเกิดฝนลดลงเหลือ 20% กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากตลอดวัน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25 องศาเซลเซียส ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก มีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุบลราชธานี ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองเป็นส่วนมาก และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ข้อมูลเพิ่มเติม ความชื้นสัมพัทธ์ 92% ดัชนีรังสี UV 4 ปานกลาง ทิศทางลม ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนในระยะนี้ กดติดตาม กดไลค์ และแชร์กันด้วยนะคะ